อร่อยมาก ข้างในเป็นไอศครีมวานิลา ข้างนอกเป็นมัชเมลโล่นะคะ โอเค ทุกคน ยืดชีส ดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเมียงดงนะคะ นี่นะคะคือตลาดเมียงดงนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโซลทาวเวอร์โอ้ร้านนี้น่ากินมาก จะมีพวกแบบสกินแคร์เยอะอยู่ อันนี้ก็จะ mask for skin นะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่โซนร้านเครื่องสำอาง สกินแคร์ทั้งหมดเลย มีมาร์กเยอะแยะไปหมด The Face Shop ก็มีนะคะทุกคน น้ำผลไม้เอาผลไม้ชุบ ว้าว ของปิ้งย่าง อันนี้ก็คือแปะสิวนะคะทุกคน
ซื้อของแม่เองตอนนั้น
น้อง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 ไม่กลัวใครเลย น้องไม่กลัวใครเลย ว้าว อันนี้คือมันนะคะ ที่เขาเอามาต้มเอามานึ่งนะทุกคน ว้าว มัชเมลโล่ไอศครีมอ๋อ โอเค เอาสตรอเบอรี่ อ๋อว้าว ได้แล้ว
สองอัน
ใช่ใช่ไม่มีมือเอาลงมาอีกนิดนึงว้าว
อร่อยจริงไหมอร่อยมาก
หืม อร่อยมาก ข้างใน เป็นไอศครีมวานิลา ข้างนอกเป็นมัชเมลโล่นะคะ
มัชเมลโล่ไหม
ข้างนอกอ่ะ มันอ่ะหนึบหนึบหนึบแล้วพอเรากินเข้าไปอ่ะ เจอไอศครีมอ่ะสุดยอดมากเลย
มาเราค่อยจ่ายจะกินให้หมดก่อน
สุดยอด
พี่ไม่กินจริงเหรอพี่ อร่อยมากนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่จ่าย
อันนี้เป็นผลไม้ปั่นค่ะ จะมีสับปะรดนะคะ แล้วก็กีวีแตงโมส้ม ผลไม้ชุบน้ำตาลค่ะทุกคน ว้าว อันนี้เป็น ชามคิงค่ะ เป็นกุ้งชุบแป้งทอด ว้าว โอ้ยหอมมากหอมเนยค่ะทุกคน นี่เป็นปลาที่เขานิยมปะ อันเนี้ยที่คนมาเกาหลีอ่ะ เนี่ยค่ะ
แม่บางทีก็ต้มวัน
ไทยากิ
ใช่ถามแล้วตอบ
ไทยากิค่ะทุกคนอันนี้เป็นที่นิยมมาก อันนี้อะไรเอ่ย โอ้กระดูกไก่ beef steak ว้าว นี่เคบับค่ะทุกคน Korean Street Fried Noodle อาหารเยอะมาก เดินมาแค่ ไม่เท่าไหร่เองประมาณ 200 เมตร Souffle cake นะคะ
发现没有？我黑了一圈。ผักก็ได้
โอ
ฉีกๆได้
้
เอาปะมาเอาปะ
เอาสิ เราทดลองนะ เรามากินแล้วเรามาถึงแล้วเนาะ
เลือกอะไร
โอเคค่ะ เราจะสั่งชีสซอสเซสนะคะ ราคา 5,000 วอน อ๋อ เสร็จแล้วซื้อมาแล้วก็ราดซอสแบบนี้ ว้าว โอเค โอเค ทุกคน ยืดชีส เดี๋ยวนะคะทุกคน แป้งมันนุ่มนะ ข้างนอกมันกรอบกรุบๆแล้วมันมีชีสอ่ะ อร่อย นัวนัว อร่อยจริง อยากกินมานานแล้ว ดูในซีรีส์
สตาร์ทอัพ
เรื่องสตาร์ทอัพเห็นคุณยายขาย อุ้ย อยากจะกิน มาเจอที่นี่ค่ะ เมียงดง สุดยอด ตอนนี้ชีสหมดแล้ว เหลือไส้กรอกนะคะ
น้องสะบัดแล้วเนี่ยน้องสะบัดขาด ยอมขาด
ชอบที่เป็นชีสมากกว่า
ใช่ปะ ไส้กรอกแม่งมีคุณภาพแล้ว ไส้กรอกซีพีอร่อยกว่า
จริงๆ ถ้าใครมาแนะนำให้กินแบบชีสอย่างเดียวนะ เพราะว่าเขามีให้เลือก
ชีสก็ไม่ยืด
ชีสอย่างเดียวไส้กรอกอย่างเดียว แล้วก็
ได้ใช้ได้
ชีสกับไส้กรอก ทีเนี้ยเราอะอยากจะลองดูว่า ทั้งสองอย่างอะ อันไหนเป็นยังไงใช่ไหมเราก็เลยซื้อให้มันรวมกัน แต่พิสูจน์แล้วว่าชีสอร่อยกว่า ทุกคน ร้านอาหารอย่างเยอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ คนก็เดินเยอะมากๆ มันจะต้องเดินไปถึงเป็นรูปตัวทีค่ะ ตอนนี้เรา มายังได้ไม่ถึงไหนเลย แวะกินตลอดทาง
น่ากินจัดเลย
Roast lobster with cheese นะคะทุกคน
ขอหยุดทุกที่เลย
กิมบับครับ พิซซ่านะคะ ก็จะมีแบบพิซซ่า truffle maple truffle brown cheese นะคะ choco plain มาที่นี่สนุกมาก เพลินเลย โอ้ชีสยาก
มอสซาเรลล่านะ
โอ้ย มันคือชีสย่างนะคะทุกคน ไม้ละ5,000 วอน อันนี้peanut ไอศครีม ไอศครีมถั่วลิสง อ๋อ ว้าว กุ้งทอดปูทอดนะคะ เฮ้ยเหมือนปูนาบ้านเรา แต่มันไม่น่าจะใช่เนาะ Healthy but over some flour อันนี้เป็น almond store นะคะ เป็นร้านขายอัลมอนด์ โอ้ ใหญ่มาก ร้านอัลมอนด์ค่ะ เขาบอกว่าอัลมอนด์ที่เนี่ยดังมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ โอ้
ค่อยคุยกับแม่ เพราะว่า ผมไม่
ได้รับการ recommend นะคะว่า Honey Butter Almond เนี่ย
ถุงหนึ่งคือ 1,100แคล
อร่อยสุดต้องให้ taste ใช่ปะ
เออมาแบมือ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะจะเป็น Honey Butter Almond ที่บอกว่าอร่อยมาก มันก็เค็มๆมันๆนะ กินแบบเพลินอ่ะ กินกับน้ำชาแล้วจะอร่อยมากๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็น peanut เป็นถั่วลิสง เดี๋ยวเราจะชิมดูนะ
เดียวกัน เอาอีกสักอันไหมคะ
โอเค
อันนี้คือไม่เนยอ๋อก็อันเดียวกันไม่เหรอ
ถั่วลิสงนะคะ
เดียวกันแต่อันนั้นแอลมอนด์อันนี้ถั่วลิสง
อันนี้ honey butter peanut
ตบกัน
อร่อยคนละแบบนะ
แพงกว่า20 บาทประมาณ20กว่า30 บาทนี่
แต่อันนี้มันจะมันๆนัวๆ
คือชอบอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ ชอบอันนี้
คือชินใช่ไหมชินกับ
ใช่ ชินกับถั่วแบบนี้
ถั่วลิสง
ใช่ อร่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบวาซาบิ peanut นะคะ วาซาบิ peanut
ฉุน
ก็ได้กลิ่นวาซาบิเข้าจมูกนิดหน่อย แต่มันไม่ฉุนอะแต่มันไม่ฉุนมากกินกำลังดีเลย และนี่เป็น butter coconut ก็เป็นมะพร้าวนะคะ สงสัยต้องซื้ออย่างละถุงละถุง Butter coconut กลิ่นมะพร้าว
สรุปไม่ได้อ้วนนะโลอะ
เดี๋ยวจ่ายเงินนะคะ เราซื้อมาสามแบบ
혹시 tax refund 돼요? Tax refund 돼요?
Tax free?
네.
No.
No tax.
Want bag?
아니요?
มี ขอบิลด้วยนะ ชีสชีสชีส ขนมปังไข่ค่ะทุกคน อันนี้
Rice cake.
อันนี้เขาเรียกอะไรบ้างเนี่ย
เรียกว่าเอาหมูค่ะ
อ๋อ โอเด้งลูกชิ้นปลาอันนี้โอเด้ง อ๋อ อันนี้คือเนื้อแกะย่าง แกะย่างที่นี่อร่อยเขาบอกเนี่ยเป็นเหมือนผงมาล่าของจีนนะคะทุกคนมันจะออกเผ็ดๆนิด
เป็นแบบเหมือนแบบเป็นแบบเครื่องเทศของจีนเนี่ย
อ๋อ
매운 소스 발라드릴까요? 네, 발라주세요.
เสร็จแล้วเขาตัดเสร็จแล้วเขาก็ burn อีกทีนึง
อันไหนที่ไม่
อ๋อเขาตัดที่ไม่ไหม้ออกนะคะแล้วเสร็จแล้วเขา burn ให้อีกรอบนึง
감사합니다.
ว้าว
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อย กลิ่นเขาก็ไม่ได้แบบฉุนนะ เนื้อนุ่ม แล้วพอเราเคี้ยวไปเนี่ย พอไปกินโดนในตัวเขาเรียกกับผงคล้ายๆ แบบหม่าล่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ผงอะไร มันช่วยทำให้เสริมรสชาติอ่ะ อร่อยมากๆเลย
คือรสเยอะนะ
มันคือ บาร์บีคิว lamb stick food นะคะ ตรงนี้ก็มี LINE Friends ด้วยนะคะ ใครพลาดที่ไปเดินที่ gangnam นะคะ ก็มาเดินที่นี่ได้ โอ้
มา
ฮะ
มาด้วยกินปลาหมึกจนปากแตกครับ
อ๋อใช่ใช่ ต้อง นี่คือต๊อกบกกีนะคะ
Filipinas power, okay? Baguio power. Don't make him. He take video now. Yeah.
ฮะ
Stretching.
พูดว่าอะไรนะเขาพูดว่าอะไร
Become how many? 16,384. Look at this. 1, 2, 2 double 4, 8, double 16, 32, 64,
ที่นับนี่คือแบบ
1 2 8,
จำนวนเส้นใช่ไหมที่ทบไปทบมา
2 5 6, 5 1 2, 1024, Woohoo! Not yet, baby Korea.
มันใช้ไหม
ว้าว
2,000, 4,096, 8,000, 16,384. Wahoo. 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 Buhok lang, Lola.
บางมากนะ
ว้าว
Kuya, dito lang, dito lang.
ยืดแบบว่าบางมากเหลือนิดเดียว
โรเต้ยังพลาซ่า ตอนนี้บรรยากาศ1 ทุ่มนะคะ ทุกคนเหมือน5 โมงเย็นเลย สว่างไสวอยู่เลย ได้เวลากลับบ้านแล้วไปพักผ่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตก 90% ไม่น่าจะได้ออกไปไหนนะ น่าจะกินไข่ต้มอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าฝนไม่ตกนะคะพรุ่งนี้มีแพลนไว้ว่าจะไปกินปลาดิบซูชิค่ะทุกคน เอาไว้รอชมนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊าย บาย
A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.